สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ยังอยู่กับเฮียโชคนะครับกับเว็บ Choke77.com นะครับผม เราทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือการฝากเงินนะครับเพื่อที่จะซื้อหวยนะครับผ่านเว็บ Choke77.com สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับผมท่านสามารถเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครกับลิงก์วิธีสมัครสมาชิกนะครับที่ผมทำการอัดคลิปสอนไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่สมัครก็ไปกดสมัครสมาชิกก่อนได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สมัครสมาชิกแล้วนะครับผมก็ให้ท่านทำการล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บ Choke77.com ครับผม พอล็อกอินเข้ามาในระบบเนี่ยเราก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะครับหน้าแบบนี้เลย ปึ๊บในขั้นตอนการเติมเงินขั้นตอนแรกก็ให้เราทำการคลิกที่แจ้งเติมเงินครับจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปเงินแล้วก็มีเครื่องหมายบวกเนาะ โอเคกดเข้าไป ชึบ พอกดเข้ามาในหน้าแจ้งเติมเงินแล้วนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาเลยครับผมเลื่อนลงมา ก็อย่าลืมอ่านพวกคำเตือนพวกนี้ด้วยนะครับผมมันก็ถือเป็นสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ จนถึงช่องแจ้งเติมเงินครับจะมีช่องอยู่ตรงนี้จำนวนเงินที่ต้องการโอนขั้นต่ำ1บาทเท่านั้นนะครับทางเว็บนี้ฝากเงินได้ขั้นต่ำเพียง1บาทก็ฝากได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากสัก20บาทละกัน20พอใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะฝากแล้วนะครับก็ให้กดขอรับเลขที่บัญชีนะครับผมป้าบ หลังจากกดแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะมีหน้าเป็น pop-up แจ้งเตือนอย่างนี้เด้งมานะครับก็ให้เราทำการอ่านแล้วก็กดปิดไป นะครับผม โอเค แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างเลยเราจะเจอ ข้อมูลครับข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับที่เราจะต้องโอนเข้าไปนะครับเราจะต้องทำการโอนยอดเนี่ยเข้าไปในบัญชีดังกล่าวนะบัญชีนี้ นะครับผมยอดที่เราจะต้องโอน คือยอดตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้ก็คือ20บาท72สตางค์นะครับผมอย่าลืมนะครับเราต้องโอนยอด 20.72 เท่านั้นนะครับห้ามปัดเศษห้ามลืมเศษสตางค์นะครับเราโอน20บาทถ้วน 20.50 ไม่ได้นะครับผมระบบจะไม่นับนะครับ ก็ให้เราทำการโอนยอดเนี่ยครับผมที่เราเห็นนะครับตามนี้ 20.72 เข้าไปในบัญชีตามนี้นะครับบัญชีดังกล่าวที่ระบบแสดงมานะครับผม พอเราทำการโอนปุ๊บเนี่ยอันนี้คือขั้นตอนสำคัญเลยนะครับบางคนนี่คือจะงงตรงนี้ของเว็บนี้นะครับบางคนจะงงมากว่าอ้าวฉันโอนไปเรียบร้อยแล้วมันไม่เห็นมี ปุ่ม ให้กดแจ้งฝากเลยจะแล้วคราวนี้จะไปกด ใส่ จำนวนเงินในสลิปเวลาโอนในสลิปที่ไหนล่ะอะไรอย่างนี้นะครับเว็บนี้ไม่ต้องใส่นะครับผมมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับคือ ทางระบบเนี่ย จะ fix เข้ามาแล้วว่าท่านมีการแจ้งโอนเข้ามายอดเงินจำนวนนี้แล้วก็เศษสตางค์เท่านี้นะครับก็จะมีท่านแค่คนเดียวในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับที่ระบบจะทำการสุ่มยอดนี้มาให้ก็ถ้าเกิดมีใครถ้าเกิดยอดนี้ทำการโอนเข้าไปปุ๊บ 20.72 บาทเนี่ยระบบก็จะทำการฝากเงินให้อัตโนมัติเลยท่านไม่ต้องแจ้งฝากใดๆทั้งสิ้นนะครับขอแค่โอนยอดให้ถูกแล้วก็โอนเข้าบัญชีให้ถูกต้องแค่นั้นนะครับเป็นอ่านเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินเข้าฝากกับเว็บ Choke77 นะครับผม นี่แหละครับแค่นี้เองเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการแจ้งฝากใดๆเพิ่มเติมเลยแค่ คลิกรับยอดแล้วก็โอนเงินตามยอดดังกล่าวให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ ก็ระบบก็จะทำการฝากเงินเข้าไปในระบบของท่านโดยอัตโนมัติเลย ครับผมโอเคก็สำหรับการฝากเงินนะครับกับเว็บ Choke77 เนี่ยไว้สำหรับที่จะเล่นหวยออนไลน์นะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวของผมเดี๋ยวต้องรอระบบปรับก่อนนะครับผมเพิ่งจะแจ้งฝากไปตะกี้นี้ ก็อาจจะระยะเวลาในการรอก็จริงๆไม่เกิน5นาทีหรอกครับถ้าเกิดท่านทำข้อมูลถูกต้องทุกอย่างก็ระบบก็จะขึ้นยอดเงินให้เลยนะครับประมาณภายในนาทีเดียวจริงๆก็ขึ้นให้แล้วโอเคขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ยอดเงินเข้าแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อหวยกัน ก็ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการซื้อหวยกับเว็บ Choke77.com นะครับผมให้กับทุกท่านเลยนะครับผมได้ ซื้อหวยไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้การฝากเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ